เบื้องหลังรูปถ่ายของผมจะเป็นภูมิสภาพของที่นั่น นี่คือเศษหินที่มาจากนอกโลกที่มีเกลื่อนอยู่ที่นั่นคุณคิดว่ามันจะติดไฟไหม สิ่งนี้พอจะบ่งบอกได้ไหมว่านี่คือเมืองโสโดมและโกโมราที่ถูกพระเจ้าพิพากษาด้วยอุกกาบาตที่เป็นไฟกำมะถัน ทูตสวรรค์ได้ช่วยครอบครัวของโลทให้ออกจากเมืองที่พระเจ้ากำลังจะพิพากษาทูตสวรรค์บอกให้พวกเขาหนีขึ้นภูเขาอย่างสุดชีวิตโดยห้ามหยุดแม้แต่จะหยุดหันมามอง นี่คือเมืองโสโดมและเมืองโกโมราที่ถูกพระเจ้าพิพากษาด้วยไฟกำมะถันนี่คือตัวอย่างของเมืองที่ชั่วช้าเลวทรามที่สุดแต่ภรรยาของโลทห่วงทรัพย์สินของตนที่มีอยู่ในเมืองนั้นในบ้านนั้นเธอจึงได้หยุดวิ่ง และหันกลับไปมอง ทันใดนั้นเธอกลายเป็นเสาหินเกลือ เพราะว่าอย่างหนีที่พ้นรัศมีอานุภาพของแรงระเบิดกำมะถันเกลือ ในการพิพากษานี้ไม่มีใครหนีรอด ภาพแอนิเมชันสมจริงเกี่ยวกับภรรยาของโลทเมื่อหันหลังกลับก็กลายเป็นเสาเกลือตามบันทึกในคัมภีร์ไบเบิลหนังสือปฐมกาลบทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบหก ริมทะเลตายเดดซี สถานที่จริงในปัจจุบันที่ตั้ง ทะเลเดดซีฝั่งประเทศจอร์แดน เราไปดูสถานที่จริงในประเทศจอร์แดนด้วยกันนะครับนี่คือเวลาปัจจุบัน นี่คือทะเลเดดซีฝั่งจอร์แดน ขาวๆที่พี่น้องเห็นนี่คือเกลือนะครับ และนี่ก็เช่นกันครับเป็นผลงานของเกลือเช่นกัน นี่คือภูมิสภาพโดยรอบของพื้นที่บริเวณทะเลเดดซีนะครับ จุดแดงบนซ้ายมือก็จะอยู่ที่ข้างหน้าทางขวามือของเรานะครับ ข้างหน้าริมหน้าผานั่นเองครับ นี่ก็คือทะเลเดดซีแอ่งใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นแอ่งใหญ่แล้วก็แอ่งเล็ก
That is
ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็นประเทศ
all of it.
อิสราเอลครับ
We're riding along the coast, and it's a lot like
เห็นไหมครับข้างบนนั้นนะครับ ลองดูอีกทีจากตรงนี้นะครับ แต่ทางอิสราเอลก็มีข้อมูลที่แย้งกับข้อมูลตรงนี้นะครับ ว่าสิ่งที่เขาค้นพบนั้นเป็นของจริง ซึ่งก็หน้าตาคล้ายๆกับที่นี่นะครับ เพราะเม็ดกำมะถันที่ติดไฟได้จากนอกโลก ทะเลเดดซีนั้นแบ่งเป็นส่วนบนแล้วก็ส่วนล่าง ผมคิดว่าแอ่งล่างนี้น่าจะเกิดจากการถล่มของอุกกาบาต ส่วนโมจิสีเหลืองคือเสาเกลือของภรรยาโลท จุดที่มีลูกศรขาวชี้อยู่ คือจุดที่ผมจะพาพี่น้องไปดู นี่คือร่องรอยการพังลงของเมืองต่างๆ ที่เกิดจากความร้อนที่สูงมากๆ เราจะเห็นสีของพื้นสีของกำแพง เหล่านี้จะเป็นสีขาว เพราะว่าความร้อนสูงมากๆ สูงจนเผามันเป็นสีขาว บริเวณนี้เราเห็น การพังทลายลงของเพดาน ที่ดูเหมือนถูกหลอมละลายด้วยไฟที่ร้อนแรงอย่างมากๆ จนขาวโพลนไปหมด และพื้นขาวๆเป็นฝุ่นนี้เป็นเกลือนะครับ ในที่แบบนี้นะครับ จะพบ เม็ดหิน ที่มีลักษณะเป็นแบบ เกลือกำมะถัน หรือกำมะถันเกลือ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เก็บได้จากพื้นนะครับ จากพื้นดินเลยนะครับ มันมีชื่อว่า brimstone นะครับ บนกำแพงก็มีนะครับ บริเวณภูเขานะครับ หินเกลือกำมะถันที่ได้จากตรงนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจุดไฟดูว่าติดไหม ผลก็คือติดไฟ แล้วก็มีสีเหลืองออกมาแบบกำมะถันนะครับ แล้วก็มีกลิ่นแบบไข่เน่านะครับ ผมเทียบให้พี่น้องดูนะครับ ทั้งซ้ายมือเป็นกำมะถันเกลือที่ขุดได้จากที่นี่นะครับ ทางขวามือจะเป็นกำมะถันจากภูเขาไฟ ซึ่งเราจะเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ เห็นไหมครับว่ามีเต็มไปหมดเลยนะครับ แค่คุณจะขุดที่ไหนง่ายๆก็ ก็มีเต็มไปหมด คุณสามารถพบเจอได้ง่ายๆทั่วไปหมด บนพื้น บนผนัง บนภูเขา แล้วก็ บนพื้นก็ไม่ได้ขาวโพลนเต็มไปหมด ก็คือเกลือนั่นเองครับ ส่วนหนึ่งตรงนี้ที่ขาว แล้วก็อมเหลืองนะครับ เพราะว่าความร้อน ที่สูงมากๆนะครับ ส่วนชนิดที่ว่า ทำให้ทุกสิ่งเป็นสีขาวนะครับ สิ่งเหล่านี้ ก็บ่งบอกว่าที่นี่ก็คือเมืองโสโดมแล้วก็โกโมรา เห็นไหมครับ บนพื้นก็ขาวโพลนเต็มไปหมด และขาวโพลนเหล่านี้ก็คือเกลือนั่นเองครับ เกลือแล้วก็กำมะถัน กำมะถันจากนอกโลก